การถอนทรัพย์สินดิจิตอลหรือเหรียญออกจากบัญชี Binance ทำอย่างไร ไปชมกันครับ
กดไลค์ถ้าชอบคลิปนี้ กดติดตามเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ และรับค่าธรรมเนียมคืนกลับ 20% เมื่อกดสมัครที่ลิงก์ด้านล่างรายละเอียดใต้คลิป หรือใส่โค้ดด้านล่างนี้ตอนสมัครได้เลยครับ
สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ ก็กลับมาพบกับโปรอ๋องอีกแล้ว คลิปนี้เราก็ยังมาวนเวียนกันที่หมวดของ Binance นะครับ เราจะมาพูดกันเรื่องการถอนบ้าง เพราะว่าโปรอ๋องก็ไปพูดเรื่องการเทรด spot เรื่องเทรด margin เทรด future หรือว่าบริการอื่นๆละ แต่เรื่องที่เป็นพื้นฐานจริงๆบอกยังไม่ได้พูดถึงนะครับ ก็คือเรื่องการถอนการฝาก วันนี้เราพูดเรื่องการถอนก่อนแล้วกัน เพราะว่า ใน Exchange อื่นเนี่ยโปรอ๋องยังไม่มีเหรียญอยู่ ดังนั้นเนี่ยเหรียญส่วนใหญ่โปรอ๋องยังอยู่ใน Binance นะครับ เพราะฉะนั้นโปรอ๋องขออนุญาตพูดเรื่องการถอนก่อนนะครับ ส่วนตอนหน้าก็จะเป็นการฝากแล้วกันนะ ดังนั้นคลิปนี้บอกก็เลยมาสาธิตการถอนก่อน แล้วก็พูดไปด้วยบ่นไปด้วยให้ท่านพอเข้าใจ ก่อนที่เราจะทำการถอนเราก็ต้องมาทำความเข้าใจกันก่อนนิดนึง ตอนนี้เราอยู่ในหน้าแรกของแอป Binance เปิดแอปพลิเคชันบนมือถือขึ้นมานะครับ วิธีการถอนง่ายๆครับ คือถ้าเราจะทำบริหารจัดการเกี่ยวกับทรัพย์สินดิจิตอลของเราเนี่ย เราต้องไปที่ไหน เราก็ต้องไปที่เมนู Wallet นั่นเองนะครับ เราก็ต้องไปบริหารที่เมนู Wallet ของเราตรงนี้ นะครับ เห็นไหม นะก็คืออยู่ทางด้านขวาล่างสุดเนี่ยนะครับ เข้าไปเลยนะครับ เมนูที่เราสามารถถอนเหรียญแล้วก็ฝากเหรียญเข้ามาจากภายนอกได้เนี่ยมีอยู่ 2 เมนูนะ ซึ่งบอกจะพูดวันนี้แค่เมนูเดียวก็คือ Spot นะครับ อีกเมนูหนึ่งก็คือ เมนู P2P นะ แต่ว่าจริงๆนะถ้าเกิดจะจากภายนอกบ้านเลยเนี่ย จริงๆ นอกบ้าน Binance เลยจริงๆเนี่ย มีเมนูเดียวก็คือ Spot นะครับ ส่วน P2P เนี่ยเดี๋ยว ขอยกไว้พูดอีก หลังจากคลิปฝากเหรียญเสร็จนะครับเรามาพูดเรื่องของ Spot ก่อน คือเวลาบ้านเราเนี่ยก็คือบัญชี Binance ของเรานั่นเองเป็นบ้านเรา เราจะถอนเหรียญออกจากบ้านหรือว่าฝากเหรียญเข้ามาในบ้านเราเนี่ยนะครับ เราก็ต้องผ่าน wallet ตัวเดียวก็คือ Spot เท่านั้นนะ เราจะฝากจากที่อื่นมาแล้วเข้าไป future เลยไม่ได้อย่างนี้นะครับ ทุกอย่างจะถูกเข้ามาที่ Spot เป็นที่แรก แล้วหลังจากนั้นท่านก็จะโอนไป wallet อื่นๆ ภายในบัญชีของท่านได้ภายหลังนะ พอเข้ามา Spot แล้วท่านจะโอนไป future โอนไป margin โอนไป P2P นี่ก็ตามสะดวกเลย นะครับ แต่ว่าที่แรกที่มันจะมานะครับ จากภายนอกเนี่ยก็คือ Spot นั่นเองนะครับ ดังนั้นเนี่ยเหมือนกันถ้าเราจะถอนเหรียญออกไป เราก็ต้องถอนจาก Spot ออกไปนะครับ จากภายไปภายนอกนะจากในบัญชีบ้านเราใน Binance เนี่ยถอนไปที่อื่นนะครับ เราต้องใช้เมนู Spot นะครับ ไม่สามารถถอนจาก future margin ในพวกนี้ไปออกเข้า Bitkub หรือไปเข้า Exchange อื่นๆ หรือ Wallet External Wallet อื่นๆ ได้นะ ไม่สามารถทำได้ เราต้องทำผ่าน Spot Wallet เท่านั้นนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็มาดูกันนะครับ โอเค เรามาดูกันที่ Spot Wallet กันนิดนึงนะครับว่ามันเป็นอย่างไรบ้างตอนนี้เห็นไหม ทรัพย์สินที่ผมจะทดสอบโอนวันนี้ก็จะเป็นเหรียญ BNB นะตอนนี้ผมไม่มีเหรียญ BNB ซะด้วยเดี๋ยวไปองจะ โอนเหรียญ BNB ออกจาก P2P นะครับเข้าไป Spot ก่อนเพราะว่าเหรียญ BNB เนี่ยอยู่ใน P2P ผมอยากจะโอนไปไว้ที่อื่นนะครับโอนไปให้ไปขายที่อื่นอะไรก็ว่าไปเนาะ ก็จะต้องเอาออกจาก P2P ไปเข้า Spot ก่อนเพราะเราไม่สามารถโอนจาก P2P ไป ข้างนอกได้นะครับเราจะออกข้างนอกเราต้องใช้ Spot เท่านั้นดังนั้นเนี่ย ขออนุญาตนะครับผมก็จะทำการ โอนนะครับแล้วก็เลือกโอนตรงนี้นะเลือกโอนนี้นะครับส่วนเมนูส่งเดี๋ยวผมจะมาเล่าให้ฟังวันหลังนะ เราก็มาเนี่ยเห็นไหมกระเป๋าเงินสดก็คือกระเป๋า P2P เรานั่นแหละนะครับแล้วก็ไปที่กระเป๋า Spot เลือกทรัพย์สินเนี่ยก็เลือกตรงนี้นะครับว่ามีทรัพย์สินอะไรบ้างที่รองรับในกระเป๋า P2P วันนี้ผมจะถอน BNB ครับถอนสัก1เหรียญละกันนะครับ1เหรียญนะโอนไปเลยนะครับปุ๊บคราวนี้เหรียญมันก็จะถูกโอนไปอยู่ที่ Spot แล้วนะครับเรากลับไปที่เมนู Spot ซิว่ามันมาหรือยังนะเห็นไหม1เหรียญเมื่อกี้มีเหรียญเศษเหรียญติดอยู่นิดนึงนะครับตอนนี้เหรียญก็เข้ามาที่ BNB แล้ว1เหรียญคราวนี้เนี่ยในตอนที่เราถอนเนี่ยผมจะเล่าให้ฟังเกี่ยวกับเรื่อง white list นิดหนึ่งนะครับ ท่านเคยได้ยินคำว่าบัญชีดำไหม บัญชีดำนั่นหมายความว่าไงเอ้ยคนเนี้ย ตายแล้วมาซื้อของ ร้านเราสมมติเราเปิดร้านอาหารอยู่หรือว่าเปิดร้านขายของเนี่ยแล้วเขามาซื้อของร้านเราแล้วไม่ยอมจ่ายตังค์ทำเป็นตีสนิทแล้วก็ขอเชื่อไว้ก่อนขอเซ็นไว้ก่อนอะไรเงี้ยเฮ้ยคนนี้ไม่ให้มาซื้อแล้วลงบัญชีดำไว้เลยเราพูดคำว่าบัญชีดำ คือต้องการให้คนคนนี้ไม่ต้องมาซื้อขายกับเราอีกแล้วก็คือบัญชีดำนั่นเองนะครับแต่รู้ไหมว่ามันมีคำว่าบัญชีขาวด้วยนะคือบัญชีดำนี่หมายความว่าไงรับใครก็ได้ยกเว้นคนในบัญชีดำอันนี้คือความหมายของบัญชีดำใครก็ได้เข้ามาซื้อของกับเราเนี่ยหรือเราจะ ไปไหนมาไหนเนี่ยคือ เราไม่สนใจทั้งสิ้นเราไม่สนใจ address ใดจะเข้าจะออกนะครับเราสนใจแค่ว่าไอ้บัญชีดำเนี่ยไม่ให้เข้าไม่ให้ออกนะครับ เป็นบัญชีดำถ้ามาซื้อขายกับเราเราไม่ยอมนะแต่บัญชีขาวคืออะไรบัญชีขาวก็คือมันตรงข้ามกับบัญชีดำครับ คือไม่ยอม อื่นๆเลยไม่ยอมให้บัญชีอื่นๆหรือว่าคนอื่นๆนะครับมาเข้ามาหรือว่าออกไปได้เลยนะครับยกเว้นคนที่อยู่ในบัญชีขาวเท่านั้นอันนี้แหละเขาเรียกว่า white list นะครับ มันตรงกันข้ามกับ black list นั่นเอง black list นี่คือ ใครก็เข้าได้ยกเว้นคนที่อยู่ใน บัญชีดำนะครับส่วนบัญชีขาวเนี่ย ไม่ว่าใครก็เข้าไม่ได้ยกเว้นคนที่อยู่บัญชีขาวอะไรประมาณนี้แหละ นะอันนี้ก็บอกก็ยกตัวอย่างให้ฟังดังนั้นเนี่ยบัญชีขาวบัญชีดำมันเปิดกันตรงไหนล่ะก็ต้องไปที่เมนูรูปบ้านก่อนนะแล้วก็ไปที่ รูปคนนะครับ ไปเปิดตรงนี้นิดนึงเพราะว่าเวลาเรา เทรดไปเรื่อยสมมติว่าสักวันหนึ่งเราเทรดแล้วเรารวยขึ้นมาทำไงครับวันนี้เราบอกว่าเรามีตังค์อยู่แค่ 5,000 ในบัญชีเนี่ยบอกเลยว่าแฮกเกอร์คงไม่ค่อยอยากได้เท่าไหร่หรอกทรัพย์สินแค่นี้ต้องลงมือแฮกต้องทำนู่นทำนี่แต่ถ้าเกิดว่าวันใดวันหนึ่งท่านมีเงินอยู่เป็นล้านนะครับดังนั้นเนี่ยทรัพย์สินมูลค่าเป็นล้านมันก็ น่าสนใจแล้วก็น่าที่จะ เป็นเป้าสายตาให้กับคนที่เขาอยากจะแฮ็กมาเอาเหรียญหรือว่าอาศัยช่องว่างรูโหว่หรือว่าเป็นอะไรอะจุดอ่อนที่ท่านบกพร่องนะครับเข้ามาได้นั่นเองก็มาดูซิว่ามันทำอย่างไรบ้างอย่างแรกเนี่ยอย่าลืมไปดูความปลอดภัยด้วยนะครับว่าเราเปิดยืนยันเรื่องต่างๆไว้แค่ไหน SMS อีเมลนะครับ 2FA อะไรเนี่ยเรียบร้อย ก็อีกเรื่องหนึ่งก็คือเรื่องบัญชีขาวนี่แหละนะครับ เมื่อเราเข้ามาที่เมนูรูปคนของเราแล้วนะครับเข้ามาที่บัญชีของเราแล้วเนี่ยนะครับเราก็จะมาทำที่ตั้งค่าข้างล่างมันอยู่ในการตั้งค่านะครับบัญชีขาวนะ เข้าไปนะครับเห็นไหม address ในการถอดนี่คือ white list นะครับ คือถ้าเราเปิดเมนูภาษาอังกฤษมันคือคำว่า white list นะครับก็คือบัญชีขาวดังนั้นเนี่ยในบัญชีนี้แหละนะครับมันก็จะมี address ที่บอกว่าเราจะถอนไปที่ไหนฝากไปที่ไหนได้บ้างนะครับตรงเนี้ยเห็นไหม เหรียญอะไรบ้างที่เราจะถอนจะออกจะเข้าอะไรพวกเนี้ยนะครับอยู่ในนี้หมดเลย นะเราก็ตั้งชื่อได้ครับว่า เราจะ ฝากถอนเหรียญอะไรนะครับสร้างไว้ใน whitelist ให้เรียบร้อยถ้าเราไม่มี whitelist อยู่ในนี้เราไม่สามารถถอนออกไปได้เลยนะครับไม่อนุญาตให้ถอนออกไปเลย ดังนั้นเนี่ยเราก็ต้องมาสร้าง whitelist ก่อนซึ่งปออ๋องเองยังไม่ได้สร้าง whitelist ของ BNB ใน Bitkub เอาไว้ BNB ใน Bitkub เนี่ยไม่มี อ่ะก็ไม่เป็นไรก็ สมมุติละกันนะครับว่าปออ๋องจะถอนไปที่อื่นนะครับอย่างเช่น เป็น wallet ตัวอื่นที่เราเรียกว่า แอปพลิเคชัน Bitkub นะเราจะสร้าง whitelist อย่างแรกเราต้องไปเอาที่อยู่ของ BNB มาใส่ก่อน ผมเข้ามาแล้วนะตอนนี้ผมไม่มีทรัพย์สินอะไรนะครับมีเป็นเงินบาทอยู่นั่นเองเราก็ต้องไปที่เมนูไหนครับ เราจะไปเอาที่อยู่ครับ เราจะทำไงเราจะถอนจาก Binance มา Bitkub นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยตอน Bitkub รับเข้ามาเราเรียกว่าอะไรครับเวลาบัญชีเนี่ยมีคนส่งตังมาให้ท่านเนี่ยเราไม่ได้เรียกว่าโอนนะจริงๆคำที่ถูกต้องเขาเรียกว่าฝากนะครับ มีคนฝากเงินมาให้เรานะ เพราะฉะนั้นเนี่ยเราไปที่ Money Wallet นะครับแล้วเราก็มาดูเห็นไหมตรงนี้มันจะมีคำว่าฝากกับคำว่าถอนนะครับ เราต้องการเอาคำว่าฝากของเหรียญ BNB ครับเห็นไหมครับ ฝากของเหรียญ BNB นะกดเข้าไปครับเกิดอะไรขึ้นนะตรงนี้เขาก็จะมีคำเตือนนิดหนึ่งเพราะว่าบน Bitkub เนี่ยเหรียญ BNB ยังเป็น chain เก่าอยู่ไม่ใช่ Smart Chain ดังนั้นก็เลยมีคำเตือนนิดนึงนะครับเราก็ ติ๊กถูกนิดนึงว่าโอเคอ่านเรียบร้อยนะครับแต่ก็ต้องอ่านจริงๆนะท่านต้องอ่านก่อนนะว่าคำเตือนนะครับการโอนเหรียญ BNB ต้องใส่ destination tag ด้วยอะไรประมาณนี้ซึ่งเป็น chain เก่าซึ่ง chain ใหม่อาจจะไม่ต้องใช้แล้วนะแล้วก็อ่านคำเตือนเสร็จแล้วก็กดตกลงนะครับเห็นไหมมันจะมี ที่เอาไว้ copy address นะครับแล้วก็ตรงนี้คือเอาไว้ copy เรือตัว destination tag ผมขออนุญาตพูดให้เข้าใจง่ายๆก็คือถ้าเป็น chain เก่า BNB เนี่ยลักษณะมันเหมือนเราอยู่พักอาศัยในอพาร์ตเมนต์นะครับทุกคนจะต้องส่ง จดหมายมาที่อพาร์ตเมนต์ที่อยู่ของอพาร์ตเมนต์หลังจากนั้นเนี่ยเราก็ต้องบอกเลขห้องเราด้วยพอส่งถึงที่อยู่อพาร์ตเมนต์ปั๊บเราก็ ส่งถึงเจ้าหน้าที่อพาร์ตเมนต์ก็จะเอาไปเสียบตามห้องนั่นเองนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเราไม่ได้ใส่ตรงนี้เกิดอะไรขึ้นครับ มันไปถึงอพาร์ตเมนต์ก็จริงนะครับ แต่ไม่รู้อยู่ห้องไหนนะครับ เดือดร้อนต้องติดต่อ support อีกนะครับ ว่าช่วย เช็คให้หน่อยว่า address นี้โอนมาวันนี้วันนั้นอะไรเงี้ยต้องส่งหลักฐานนะครับว่าไม่ใช่ว่าจะมาเคลมว่ามีการโอนเหรียญจำเนี้ยลืมใส่ tag เนี่ยเราต้องมีหลักฐานชัดเจนนะว่าฝากถอนมาตอนไหน มีเรื่องของ TXID มีเรื่องของการ capture รูปภาพอะไรพวกนี้ยุ่งยากนะ เพราะฉะนั้นเนี่ยตอนที่ส่งเหรียญประเภทที่ต้องใส่ memo หรือ tag เข้าไปด้วยเนี่ย จำเป็นต้องใส่นะครับ ดังนั้นเนี่ย พลาดไม่ได้ทีเดียวนะครับ ดังนั้นในปองก็ขออนุญาตยกตัวอย่างเหรียญอื่น ๆ ที่ไม่มี tag นะครับ ขออนุญาตยกตัวอย่าง Bitcoin หรือว่า Ethereum ก็ได้ นะครับเอา Bitcoin แล้วกัน เห็นไหม Bitcoin ไม่มี tag นะครับ ไม่มี tag เห็นไหมครับ มีแต่ address ปองก็จะยกตัวอย่างเหมือนกันว่า address เนี่ย ถ้าเรานึกถึงเราไม่ได้อยู่อพาร์ตเมนต์แล้ว เราไปอยู่หมู่บ้านจัดสรร นะครับ หมู่บ้านจัดสรรเนี่ยมันเป็นหมู่ใช่ไหมที่อยู่บ้านต้องมีเลขที่จะมีหมู่ 5หมู่6อะไรอย่างเงี้ย นะครับ เราอยู่หมู่5แล้วบ้านเลขที่เท่าไหร่นะครับ คือไปรษณีย์เนี่ยเขาส่งจดหมายให้เราถึงบ้านเลย แต่ไอ้คำว่าหมู่5เนี่ยหมู่5คือ Binance นึกออกไหมหมู่5 Binance อยู่หมู่5นะ เพราะฉะนั้นเนี่ยลูกค้าทุกคนที่ใช้งาน Binance อยู่หมู่5เหมือนกันหมด เพียงแต่ว่าทุกคนมีบ้านเลขที่ไม่เหมือนกัน นะครับ 123/1 123/2 123/3 อะไรประมาณนี้นะครับ ไปรษณีย์เขาไม่ได้มาส่งที่หน้าป้อมยามหมู่บ้านนะเขาไปส่งขี่มอเตอร์ไซค์เข้าไปส่งถึงหน้าหมู่บ้านถึงหน้าบ้านท่านเลย เข้าไปในหมู่บ้านถึงบ้านท่านเลยนะครับ เห็นไหมการส่งเหรียญเนี่ยมันทะลุเข้ามาในบัญชี Binance แล้วก็เอาไปใส่ wallet ของแต่ละคนเลย นะครับ ไม่ใช่ว่าเอาไปกองที่ Binance แล้วให้ Binance เกลี่ยให้นะ มันทะลุเข้ามาเสร็จแล้วมันมีระบบจัดการที่จะทำให้ไปโผล่บน wallet ของแต่ละคน นะครับ อันนี้ก็คือเป็นบัญชีประเภทที่ไม่ต้องใส่ tag หรือว่าใส่ memo นั่นเองอ่ะอันนี้ก็ยกตัวอย่างให้ฟังนะ ท่านเข้ามาฟังแล้วบางทีลืมนะ ตรงนี้ต้องระวังให้ดีตอนนี้ปองก็จะสร้าง whitelist ให้ดูแหละครับ ก็ไปที่ปุ่มฝากนะครับของ BNB แล้วเราก็ Copy ไป หลังจากนั้นเนี่ยเราก็จะไปที่แอป Binance ใช่ไหมนะครับ Binance เราเนี่ย เราทำ whitelist ใช่ไหมครับ เรียบร้อยนะ กดปุ่มคำว่าอะไรเอ่ยเนี่ยเพิ่ม address ใหม่ข้างล่างเห็นไหมครับ นะครับ จริงๆ รายการอนุญาตเราปิดได้ด้วยนะ เนี่ยตรงนี้เราปิดได้ด้วยนะครับ ยืนยันไหมมันจะปิดไหม แต่ถ้าปิดแล้วความปลอดภัยท่านก็จะลดลงนั่นเองนะครับ ให้เขายุ่งยากนิดนึงครับ ถ้าเขาแฮ็กเราได้ก็จะเอาเหรียญออกไปได้ ให้เขา add whitelist อีกทีหนึ่งนะครับ เป็นอะไรที่ชะลอเขานิดนึง เพราะว่าเรายังสามารถเห็นเมลเห็นอะไรพวกนี้ตอนที่มีการล็อกอินเข้ามา ชะลอเขาสักนิดนึงก่อนที่เขาจะถอนเหรียญเราได้ง่ายๆนะครับ ก็ทำ whitelist ไปหน่อย เปิด address เนี่ยเพิ่มใหม่เลยนะครับบอกอนุญาตเพิ่มเข้าไป วางเข้าไปนี่ตรงนี้นะครับอ่ะไม่ใช่ที่วางผิดนะครับ ตรงนี้เห็นไหมชื่อกระเป๋าเงินตรงนี้เราต้องเขียนนะครับ ตั้งชื่อของเราอะ BNB เป็น Bitkub นะครับBNB Bitkub แล้วที่อยู่ล่ะที่อยู่ก็ไปเอามาครับวางลงไปเรียบร้อยแล้วนะครับแต่ว่าอ้าวแล้วเราใส่ที่อยู่ตรงไหนก็เพราะว่าเราลืมเลือกเหรียญข้างบนนะครับ คือถ้าเราเลือกเหรียญเนี่ย Binance เขาจะรู้อ๋อเหรียญนี้มันต้องใช้ที่อยู่เหรียญนี้มันไม่ต้องใช้นะครับเขาก็จะเอา กล่องข้อความมาใส่ให้ท่านได้ตรงนั่นเองเราเลือกเหรียญ BNB ก่อนหาในรายการเสร็จแล้วเลือกปุ๊บเห็นไหมมันจะมา2บรรทัดแล้ว นะครับ มีชื่อนะครับเราตั้งใหม่นะครับ BNB Bitkub แล้วที่อยู่ที่เรา Copy มาเมื่อกี้นะ วางลงไปครับ ช่อง Memo นะครับต้องไปเอามาด้วยนะคือข้อดีของการสร้าง whitelist คืออะไรรู้ไหมฮะคือตรงที่ว่าเวลาท่านสร้างแล้วเนี่ยท่านไม่ต้องไป Copy วันหลังต้องมานั่งเข้า Bitkub Copy อีกอะไรเงี้ย นะครับไม่ต้องมา Copy แล้วนะเพราะว่าเราสร้างไว้แล้วนี่เนาะเนี่ยเราสร้างไว้ใน whitelist แล้ววันหลังเนี่ยเราโอนง่ายเลยนะครับ เนี่ยผมก็สร้างเสร็จเรียบร้อยก็บอกว่าเพิ่มในรายการที่อนุญาตเลยนะติ๊กอย่าลืมติ๊กด้วยนะ พอเพิ่มแล้วเกิดอะไรขึ้นครับบันทึกนะครับกดตรงนี้นะ อย่าลืมเลือกนะครับว่าเป็น chain แบบไหนอ๋อตอนนี้เขารองรับ Smart Chain แล้วเหรอ นะครับ Binance รองรับ Smart Chain แล้วคือ BNB เนี่ยสามารถที่จะ ถอนเหรียญหรือโอนเหรียญเนี่ยได้หลายประเภทนะแต่ว่าจำไว้เสมอนะครับ BNB ที่ address ขึ้นด้วยคำว่า BNB แบบนี้นะ มันจะขึ้นด้วย BNB นะครับ address เนี่ยมันเป็น BEP2 นะครับแต่ถ้าเกิดว่าเป็น 0x ขึ้นมาเมื่อไหร่มันจะเป็น Smart Chain จำไว้ว่า Binance รองรับ BEP2 เอ้ย Bitkub รองรับ BEP2 อยู่ถึง Binance จะรองรับอยู่3แบบก็ตามเราก็ต้องเลือกแบบที่มันตรงกันระหว่างต้นทางปลายทางนะต้นทางปลายทางต้องตรงกันท่านขึ้นรถไฟนะครับสมมุติว่าขบวนเนี้ยขึ้นไปเนี่ยจะไปลงที่ Bitkub นะครับก็ต้องตั้งให้มันตรงกันนะ ถ้าท่านเลือกตรงนี้นะมันไม่โผล่ที่ Bitkub เหรียญถ้าอาจจะหายได้ด้วยนะครับ ดังนั้นเลือกให้ตรงกันนิดหนึ่งนะถ้าเราไปดูที่ Bitkub เนี่ยเขาก็จะมีบอกอยู่แหละ นะฟังกันไปเรื่อยๆนะเนี่ยก็จะมีบอกอยู่นะBitkub จริงๆเขาไม่ได้บอกหรอกแต่ว่านี่ก็บอกว่าขออนุญาตยกตัวอย่างให้ดูแล้วกันนะเห็นไหมเขาบอกว่าเนี่ย BP2 เขาบอกอยู่ตรงนี้เลยนะครับ Bitkub เขาบอกเลยนะครับสีแดงๆนะครับ BP2 เท่านั้นอย่าโอนผิดนะเพราะฉะนั้นเนี่ยตอนที่ส่งมาเนี่ยต้องเลือกต้นทางส่งมาเป็น BP2 นะ แล้วตอนที่ถอนออกไปเนี่ยปลายทางเราก็ต้องเลือกเป็น BP2 ด้วยก็คือต้องให้มันตรงกันทั้งต้นทางปลายทาง นะครับ กลับมาใหม่ ตรงนี้เรียบร้อยนะครับทุกอย่างพร้อมเรากดบันทึกครับเกิดอะไรขึ้นเราก็ต้องยืนยันเนี่ยเห็นไหมเราจะชะลอ ตัวคนที่เขาจะมาแฮ็กบัญชีเราเนี่ย เห็นไหม ยืนยันครับ3ขั้นตอนทีเดียวทั้ง SMS ทั้ง เมลแล้วก็ 2FA เห็นไหม คือตรงเนี้ยมันต้องทำนะครับ ถ้าเราไม่ทำเนี่ยไม่ได้เลยบอกว่ากดส่งนะครับทั้งโค้ดทั้งเมลแล้วก็ SMS เพื่อที่จะรับเมลกับ SMS ในการยืนยันมันจะทำให้เราปลอดภัยขึ้นครับ ขออนุญาตไปใส่เลขนิดหนึ่งนะครับตอนนี้ปองก็ได้เลขมาเรียบร้อยตอนนี้เรียบร้อยครับปอง add ไปเรียบร้อยแล้วบัญชี Bitkub นะครับที่เป็น BNB แล้วก็เป็น BEP2 ด้วยนะครับ add เข้าไปเรียบร้อยแล้ว เห็นไหมเราสามารถที่จะแก้ไขเปลี่ยนช่วงเปลี่ยนชื่อเปลี่ยนรายละเอียดข้างในได้ที่ปุ่มปากกาตรงนี้นะครับซึ่งตรงนี้เราจะต้อง ตรงนี้เอาไว้ลบนะ เอาไว้ลบเลยนะครับไม่มีให้แก้ไขนะ โอเคทุกอย่างพร้อมแล้วนะครับ ตอนนี้ปอก็สามารถที่จะ ถอนเหรียญนะครับออกจาก บัญชี Binance ไปยัง whitelist ได้แล้วนะปอจะถอนเหรียญอะไรเนี่ยต้องอยู่ใน whitelist เท่านั้นนะไม่สามารถถอนเหรียญที่ไม่มีรายการในนี้ได้เลยนะครับ อันนี้ก็เป็น อีกเรื่องหนึ่งที่เรา น่าจะควรทำเอาไว้เราก็ไปดูวิธีการถอนเลยวันนี้เราพูดซะเยอะเชียวเกี่ยวกับการทำ whitelist นะก็คลิปนี้อาจจะยาวสักหน่อย ท่านใดที่ไม่เคยถอนเลยใช้มือถืออย่างเดียวก็ควรดูนะครับเรากดถอนนะครับ เลือก BNB ครับเดี๋ยวเราไป confirm ยืนยันกันสักนิดนึงว่าใน Bitkub เราเนี่ย มันไม่ได้มีเหรียญ BNB อยู่ นะครับใน BNB เห็นไหมมันเป็นศูนย์เลยนะครับ chain ของ BNB เนี่ยโอนค่อนข้างไวเนาะ เห็นไหมตรงนี้มันมีรูปสมุดเนี่ย ป๋องกดตรงอื่นมันไม่ไปนะมันจะให้เลือกเท่านั้นนะเราไม่สามารถใส่ Copy วางได้นะเห็นไหมครับเราไม่สามารถมา Copy วางอะไรพวกนี้ได้เลยนะครับเราต้องเลือกจาก whitelist เท่านั้น ว่าเรา add BNB อะไรไว้ซึ่งเราก็ตั้งชื่อไว้แล้วอยู่ครับ ป๋องก็รู้อยู่แล้วตรงนี้นะครับตรงนี้เราก็สามารถเลือกได้อีกนะ ว่าเราจะใช้ chain แบบไหนแต่อย่าลืม Bitkub ใช้ BEP2 นะครับอย่าเลือกผิดนะใส่ memo ให้เราเสร็จสรรพแล้วกดสูงสุดเลยจะโอนไปทั้งหมดนี่แหละนะครับ มีค่าถงค่าถอนมีบริการเท่าไหร่เขาก็จะบอกไว้หมดเลยนะครับ เห็นไหมคงเหลือเท่านี้นะสูงสุดไปเท่านี้ เราก็จะมีค่าบริการประมาณ 0.001 BNB ก็จะบอกไว้หมดนะครับ กดเลยนะครับกดถอนไปนะครับซึ่งการถอนเนี่ย มี confirm อีกครั้งนะครับกดยืนยันนี่เวลาจะถอนนี่ก็เหมือนเดิมนะครับมันก็จะยุ่งยากเข้าไปอีกเห็นไหม3ขั้นตอนเหมือนเดิมนะครับก็ต้องใส่ทั้ง ยืนยัน ด้วย SMS เบอร์โทร นะครับแล้วก็เมลแล้วก็ 2FA 3 อย่างเดี๋ยวผมขออนุญาตทำสักครู่นะครับอย่าลืมนะครับปุ่ม Send Code นะครับกดปุ่ม Send Code แล้วก็รอรับ SMS นะครับส่วนอีเมลก็เหมือนกันมันก็จะมาทางเมลนั่นเองนะครับ โอเคครับตอนนี้ปองก็ถอนเสร็จเรียบร้อยนะครับมีการยืนยันด้วยเบอร์โทรศัพท์อีเมลแล้วก็ 2FA ทั้ง 3 อย่างรอพร้อมกัน ส่งคำขอในการถอนเรียบร้อยนะครับจำนวนเท่านี้แล้วก็ที่อยู่ในการถอนนะครับประมาณนี้ memo ก็ประมาณนี้มันก็ต้องเข้าถูกนะครับ คราวนี้เนี่ยเดี๋ยวเราดูคลิปนี้เรื่องการถอนนะครับแล้วคลิปหน้าเรื่องการฝาก คลิปต่อไปก็จะเป็นเรื่องของ Block Explorer ด้วยกันเราจะติดตามเหรียญเราว่าเอ๊ะบางครั้งเราโอนไปทำไมมันติดทำไมมันนานจังเฮ้ยปกติไม่นานนี่โอนเหรียญนี้มันแป๊บเดียวเราจะรู้ได้ไงนะครับว่าตอนนี้เหรียญมันถึงไหนแล้วเราควรจะแจ้ง support ที่ต้นทางปลายทางนะครับอย่าลืมติดตามไว้ด้วยนะเดี๋ยวตรงนี้เราก็จะไปดูว่า Bitkub เราได้ไหมถ้าเกิดว่าเราได้รับเหรียญแล้วเราก็จะจบคลิปของเราเพียงเท่านี้นะครับ เราก็มาดูที่ Bitkub สักครู่นะครับนี่ตอนนี้เราอยู่ที่หน้าแอปพลิเคชัน Bitkub เราก็มาดูซิว่ามันได้รับเหรียญจริงหรือเปล่ายังไม่มานะครับ แต่ บนต้นทางปลายทางเราจะเช็คได้อย่างไรเบื้องต้นนะตอนที่เราถอนเนี่ยเราก็เข้าไปดูที่ BNB เลยแล้วก็เลือกที่ปุ่มฝากครับกดเข้าไปเลยนะ กดเข้าไปเลยครับแล้วไปดูด้านล่างสุดครับตรงนี้จริงๆมันจะมีประวัติการฝากถอนขึ้นมาด้วยนะครับในแต่ละเหรียญถ้าเรากดปุ่มเข้าไปดูเนี่ย อ้าว สักครู่นะ ครับเนี่ยยังไม่มานะ เราไปดูฝั่งต้นทางกันบ้างดีกว่านะครับติดตามซะหน่อยนะครับว่าเป็นอย่างไรบ้าง เนี่ยเขาจะมีปุ่มประวัติเห็นไหมครับตอนที่เรากดไปเนี่ยก็ดู ประวัติฝากถอนซิตอนนี้เป็นยังไง processing อยู่นะครับ 0/1 นะครับคือยังไม่มี block confirm เลยนะครับก็คือ 0/1 เลยยังไม่มีอะไรทั้งสิ้นเรากดเข้าไปดูข้างในก็จะมีรายละเอียดอะไรบ้างนะครับ อย่างเงี้ย มันบอกจำนวนบอกสถานะนะครับ processing บล็อกเนี่ยออกไปแล้วกี่บล็อกนะครับ บล็อกเนี่ยเดี๋ยว ติดตามไว้เรื่อง Block Explorer แล้วกันนะครับที่อยู่ที่เรา ส่งไปคือที่อยู่อะไรนะครับ memo ที่เราจะส่งไปที่อยู่นั้นเนี่ยคือ memo อะไรค่าธรรมเนียมที่เกิดขึ้นนะครับวันเวลาเนี่ยส่วนสำคัญคือ TXID นะครับ มันยังไม่มียังว่างๆโล่งๆเนี่ยแสดงว่ามันยังไม่ไปนะตอนนี้มันยังไม่ออกจาก Binance เลยยังไม่ไปนะ ดังนั้นเนี่ย เราก็ต้องรอนะครับหลังจากที่บอกกลับมาอีกครั้งนะครับไม่นานนะครับไม่น่าเกินนาทีถึง2นาทีหลังจากที่เรา ส่งออกไปเนี่ยคือเหรียญ BNB มันส่งไวเนาะเห็นไหมมันมี TXID มาแล้วนะครับ TXID มาแล้วนะครับเราสามารถที่จะไปตรวจสอบสถานะได้โดยการกดปุ่มตรวจสอบ Explorer นั่นเองนะครับ มันคือเป็นการแอบดูซิว่าตอนนี้มันไปถึงไหนแล้วไปปลายทางเห็นหรือยังต้นทางเหรียญออกไปยัง นะครับเราสามารถคัดลอก TXID ได้ในกรณีที่เกิดปัญหาขึ้นมาอย่างเช่นปลายทางไม่ถึงแต่เราดูแล้วเอ้ยเหรียญมันถึงแล้วนะถึงปลายทางที่ Bitkub แล้ว แต่มันไม่โชว์ในยอดของ Bitkub อ่ะ เจ้าหน้าที่ Bitkub ก็บอกขอเลข TXID ด้วยคุณก็ต้องมาคัดลอกจากตรงนี้ไปคัดลอกไปมันก็จะเอาเลข TXID ตรงนี้ยาวๆเนี่ยเอาไปแล้วก็เอาไปคุยเจ้าหน้าที่ได้นะครับ เราไปดูที่ Bitkub กันดีกว่าว่าตอนนี้เป็นอย่างไรบ้างแล้วกลับไปที่เมนู ปุ่มฝากเหมือนเดิมนะครับแล้วก็มาดูที่ว่ามันมีประวัติมีอะไรเข้ามาหรือยัง นะครับยังไม่มีอ้าวเหรียญเข้ามาแล้วเฉยเลยนะครับเร็วไหม นะครับเร็วนะ ไม่ขึ้นประวัตินะครับ ปกติถ้าเหรียญไหนที่มันใช้ transaction หลายบล็อก confirm มันก็จะมีโชว์ขึ้นมา แต่ว่า BNB เนี่ยมันใช้ บล็อก confirm น้อยนะครับ มันก็เลยไวนิดหนึ่งนะครับ เห็นไหมมันมาแล้วนะครับ โอเค คลิปนี้ก็ ถือว่าประสบความสำเร็จในการโอนนะครับ ดังนั้นเนี่ยถ้าท่านใดที่ยังสงสัยไม่เคยโอนเหรียญก็ลองฝึกซ้อมฝึก เอาไว้นะครับสำหรับการโอนนั่นเอง ถ้าดูจบทั้งคลิปผมว่าทุกท่านทำตามได้แน่นอนนะครับสำหรับคลิปนี้ผมขอลาไปเพียงเท่านี้นะครับ อย่าลืมกดติดตามช่องไว้ด้วยนะครับ เพื่อรับชมคลิปใหม่ สวัสดีครับ